เล่นกับมันได้เลยเล่นเล่นอะไรก็ได้
แววอะไรหรอ แววอะไรหรอ แค่เล่นเฉยๆเอง อันมาลี่นี่
นะเมียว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  เกาคอเกาคอ เกาคอดิเกาคอ
อ๋อก็คอก็คอก็คอก็
เกาคอ เกาคอ เกาคอเกาคอ
<laughs>
เกาคอเกาคอเกาคอ หลับพอจะหลับแล้ว อืม เคิมเคิม
ก็คือ อย่าเพิ่งจับนะ นี่ไง ที่เหมียวทำหน้าแบบเนี้ย มัน อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งนั่นนะ อย่าพึ่ง ปล่อยได้ปล่อยได้เลย ปล่อยได้ นี่ปล่อยปล่อยเอาปล่อยปล่อยเออ นี่เกาหูเลยสักหน่อยแค่จับดู อย่าเคิมนะอย่าเคิมอย่าเคิม
เสร็จแล้ว